มาชวนทำข้อสอบเขียนนะคะของ A1 กันค่ะ เป็นข้อสอบแนวเขียนจดหมายเนาะ อาจจะเป็นเขียนจดหมายหรืออีเมลก็ได้นะคะ ลองมาดูว่าถ้าได้โจทย์ประมาณนี้นะคะ จะ ตอบว่าอะไร จะเขียนยังไงกันดีเนาะ อ่ะ มาค่ะ ขอโจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่า Sie möchten einen Deutschkurs in Berlin machen นะคะ คุณเนี่ยต้องการที่จะเข้าคอร์สเรียนภาษาเยอรมันในเบอร์ลินนะคะ und brauchen Informationen แล้วอยากได้ข้อมูลนะคะ Schreiben Sie eine E-Mail an die Sprachschule ให้คุณเขียนอีเมลเนาะ อันนี้ให้เขียนอีเมลนะคะ ไปหาโรงเรียนภาษา โรงเรียนสอนภาษา มันจะเขียนอีเมลหรือเขียนจดหมายเนี่ยยังไงโครงสร้างที่เขียนมันเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลตรงนั้น โจทย์เขาก็บอกว่า Schreiben Sie über folgende Punkte ให้เขียนตามประเด็นดังต่อไปนี้นะคะ เวลาที่เราไปสอบเราต้องเก็บให้ครบทุกประเด็นนะคะ เพราะว่าแต่ละประเด็นเนี่ยแต่ละ Punkt มันมีคะแนนนะคะ อ่ะ มาค่ะ อย่างแรกเขาบอกว่า sich vorstellen ให้แนะนำตัว เราก็ต้องแนะนำตัวไปเลยเนาะ ฉันชื่ออะไรมาจากไหนอายุเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ อย่างที่สอง Warum schreiben Sie ทำไมถึงเขียนมา ทำไมถึงเขียนมาเนี่ย เราแต่งเองไม่ได้นะ เพราะฉันมาสอบฉันถึงเขียนไม่ได้นะคะ เราก็คือต้องใช้ตามโจทย์ที่เขาให้มาว่าเขียนน่ะก็เพราะว่าคุณน่ะ เพราะฉันเนี่ยอยากจะสมัครเรียนสนใจอยากจะลงเรียนคอร์สภาษาเยอรมัน แล้วก็เลยอยากได้ข้อมูล มันต้องเป็นไปตามที่โจทย์ให้มานะคะ ไม่คิดเองนะคะ Sie ตามโจทย์ที่ให้มาก็คือคุณนั่นแหละ คือคนที่เข้ามาสอบเนี่ยแหละค่ะ อัน Punkt ที่ 3 นะคะ Informationen über den Preis und den Kurstermin นะคะ ก็คือ ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับราคาแล้วก็วันเรียนอะไรเงี้ย อาจจะเป็นวันเริ่มเรียนหรือว่าเป็นวันนัดนะคะ การนัดหมายของคอร์สนั้นๆเนาะ เราอาจจะมองว่าเป็นวันที่เริ่มเรียนก็ได้ เราก็จะต้องตั้งคำถามเนาะว่า อ๋อ ฉันเนี่ยอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับราคาเนาะ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับวันเริ่มเรียนอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะเขียนในแนวที่ว่าฉันสนใจ ป้ายประกาศของคุณ ฉันสนใจข้อเสนอของคุณอะไรเงี้ย ฉันไปอ่านป้ายประกาศมา แล้วก็สนใจข้อเสนอของคุณนะคะ ก็เลยอยากจะสอบถามถึงราคา คอร์สราคาเท่าไหร่ เริ่มเรียนวันไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยเป็นแนวๆนี้ ลองไปนึกดูสิคะว่าถ้าได้โจทย์แบบนี้มาจะเขียนยังไง